ชื่อไม่ถูกใจน้อง เอาชื่อแบบเท่ๆหน่อย ชื่อ ชื่อหวาน โอเค ดีมาก ขอบคุณมากค่ะน้องคะอ่ะโอเค และสลับมาเล่าให้ฟัง น้องคะน้องคะ พี่ได้ยิน John said เอาละค่ะ อุงบุงอุงบุงตรงนี้นะคะ อุงบุงเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นเป็น that I คนนี้คือใครคะ คือจอห์น จอห์นรักใคร จอห์นรักใคร จอห์นรักหวานนะคะ ก็ใส่หวานไป ทีนี้น้องขา love ตัวนี้น้องดู นะคะน้องดู love ตัวนี้นะคะ เนื่องจาก said เป็นกริยาช่องที่สองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ say แต่มันเป็น said กริยาช่องที่สองเนี่ยนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง tense กันนะคะจำไว้นะคะ พึงสังเกตค่ะ พึงสังเกต ว่าถ้าน้องๆเนี่ยนะคะเห็น said กริยาช่องที่สองในประโยคหลักเมื่อไหร่ แสดงว่าต้องมีการเปลี่ยน tense ค่ะ เพราะฉะนั้น love ของเราจะต้องทำเป็นช่องที่สองก็คือ เติม ed ไปนะคะ love ช่องที่สองเติม ed ไป เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็น John said that he loved หวานนั่นเอง นี่โดยคร่าวๆนะ และเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนอีกนะว่า แล้วถ้าตรงนี้เป็นช่องสองล่ะนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็น past perfect had บวก verb ช่องสามแล้วมีตัวบอกเวลาอีกนะ today เปลี่ยนเป็น that day yesterday the day before นะคะซึ่งเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะคะน้องๆสามารถที่จะแหมเดี๋ยวมาหาว่าพี่ฮ้วงขายของอีกแต่อะไรที่เป็นความรู้น้องๆก็น่าจะเสริมให้กับตัวเองใช่ไหมน้องๆสามารถดู indirect speech เพิ่มเติมได้นะคะ ชื่อมันชื่อ indirect speech นะคะ indirect speech เนี่ยนะคะในเนื้อหาของนะคะ tutoronline dot co dot th น้องเปิดดูเพิ่มเติมได้สำหรับน้องๆที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้มีสายที่สองค่ะ พี่ฮ้วงต้องไปคุยกับเขาแล้ว สวัสดีค่ะ ได้ยินแต่เสียงหัวเราะค่ะ ไม่ได้ยินเสียงพูด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ หรือเขาเปิดโทรทัศน์
สงสัยมีหลาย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 เบอร์อะโทรโทร
สวัสดีค่ะ ฮ้วงมาแล้วค่ะ มีเบอร์เดียว ให้ให้ดิฉันนั่งลบกระดานรอไหม สวัสดีค่ะ ค่ะ เขาทักทายเรามานะคะ พร้อมกับเสียงโทรทัศน์ที่บ้านนะคะพุ่งคาดว่าเดี๋ยวจะโทรมาอีกนะคะ น้องบางคนเนี่ยนะคะ ใช้เวลากดนานนะคะ เคยไหม เคยไหมบางทีแบบว่ากดนานๆ ไม่ติดสักที จนแบบว่าอารมณ์ขึ้นแล้ว พอติดก็เลยไม่คุยนะคะ เพื่อเป็นการทำให้คุณครูรู้สึกผิดนะคะ ที่ทำให้น้องๆต้องโทรหลายรอบนะคะ น้องขาขอโทษนะคะสำหรับน้องๆที่โทรแล้วไม่ติดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ น้องๆสามารถโทรศัพท์มาถามได้ แต่ว่าระหว่างที่พี่ฮ้วงรอเอางี้ดีกว่า ในตอนนั้นน่ะที่ยังเป็น Happy English น่ะ สมัยก่อนโอ้โหเหมือนนานเลยนะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะคะที่น่าสนใจและเหลือนะคะจะพูดว่าเหลือเดี๋ยวมันดูไม่ดี แต่ก็มันเป็น เอส เอ็ม เอส ที่พี่ฮ้วงยังไม่ได้ตอบนะคะจำได้ไหมช่วงก่อนที่มันจะมี เอส เอ็ม เอส มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทีมงานก็ยังไม่ให้พี่ฮ้วงตอบเพราะมีสายเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> พี่ฮ้วงขออนุญาตวาง เอส เอ็ม เอส ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วมาตอบสายโทรศัพท์จากน้องๆทางบ้านนะคะ มาคุยกับเพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่คุยอีกแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ชื่อนุกค่ะ
นุก นุกอยู่ชั้นอะไรแล้ว
มสี่ค่ะ
ม สี่ นะคะ นุกเรียนในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดคะถามได้ไหม
ต่างจังหวัดค่ะ
โอเคนะคะ ปีนี้เรียนหนักไหม
หนักค่ะ
หนักแต่ว่าเราบ่ยั่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราสู้ตายอยู่แล้วนะคะ น้องนุกวันนี้มีคำถามภาษาอังกฤษอะไรจะมาถามพี่
ใช่ค่ะ
ถามว่า
ว่า if clause อะค่ะ ใช้ยังไงอะค่ะ
โอ้โหคำถามยอดฮิตค่ะ เราจะ if กันไปอีกนานค่ะน้องๆคะตราบใดที่เรายังมีรายการ Happy English นะคะ นุกจ๋านะคะน้องนุกเดี๋ยวน้องนุกให้ชื่อที่อยู่นะ เอาแบบชื่อเต็มๆเลยนะ กับพี่เขาให้พี่เขาติดต่อนุกได้ และนุกอะเลือกเรียนคอร์สภาษาอังกฤษพี่วงแนะนำเลยได้มาเรียนของม สี่เทอมสองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเทอมนี้มันจบไปแล้วนะ
ค่ะ
ลงเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ เรียนไปเลยปิดเทอมนะลูกนะ ก็
ค่ะ
ชวนเพื่อนเพื่อนชวนไปไหนไม่ไปมานั่งที่บ้านมาเรียนออนไลน์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณน้องนุกมากน่ารักมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นะคะคำถามค่ะคำถามคู่บารมีของรายการ Happy English ที่มีเกือบทุกสัปดาห์คือ if clause คืออะไรนะคะ แปลกแปลกเรื่อง if clause นี่สงสัยกันจังเลยนะนะคะเพราะชีวิตมีเงื่อนไขค่ะ เราก็เลยต้องรู้เรื่อง if clause เพราะ if clause เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคแสดงเงื่อนไขนะคะ if แปลว่าถ้าค่ะ if แปลว่าถ้านะคะถ้าชีวิตเป็นอย่างนั้น ผลลัพธ์ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะอันนี้เป็นผลลัพธ์นะคะแล้ว if clause นะคะก็เป็นประโยคแสดงเงื่อนไขนะในเรื่องนี้เนี่ยเราเรียกชื่อเต็มของมันว่า condition conditional sentence นะคะก็คือประโยคแสดงเงื่อนไขนะคะประโยคแสดงเงื่อนไขทีมงานเนี่ยนะคะคาดว่าทีมงานคงจะเคยเจอลีแล้วนะคะ ดีใจกับน้องๆที่น้องเขาโทรมาถามบ่อยๆ เพราะว่านะคะจบปีนี้ทีมงานจะเก่งเรื่อง if clause ไปเลยนะคะเรียนเกือบทุกสัปดาห์เลยนะคะ if clause เนี่ยนะคะเราจะแบ่งออกเป็น if บวก verb หนึ่งนะคะถ้า if บวกกริยาช่องที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของเราเป็นยังไงคะ ประธานนะคะบวก verb หนึ่ง อันนี้ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นธรรมชาตินะคะต้มน้ำน้ำเดือด อันนี้โดยคร่าวๆนะคะ ต้มน้ำน้ำเดือดนะคะหรือว่าเอาขาไปอังไฟขาไหม้นะคะมันเป็นความจริงอยู่แล้ว เธอไม่ต้องพิสูจน์มันชัวร์นะคะอันนี้คือ if clause แบบที่ หนึ่ง หรือ if clause แบบที่ หนึ่งอาจจะเป็น if บวก verb หนึ่ง ผลลัพธ์เป็นประธานบวก will บวก verb หนึ่งนะคะหรือ if บวก verb หนึ่ง ประโยคที่เป็นผลลัพธ์เป็นคำสั่งนะคะถ้าเธอไม่ชอบเขา if you don't like him tell him บอกไปเลย กลัวอะไรนะคะถ้าไม่ชอบก็บอกไปตรงๆเลย นี่คือ if clause แบบที่ หนึ่ง ส่วน if clause แบบที่ สอง if clause แบบที่ สองเป็นการสมมุติในปัจจุบันค่ะ สองเป็นการสมมุติในปัจจุบันนะคะ ซึ่งการสมมุติในปัจจุบันทำได้นะคะ โดยการ if บวก verb สองนะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นประธานบวก would บวก verb หนึ่งนี่คือ if clause แบบที่ สอง แบบที่ สาม นะคะ if บวก past perfect นะคะผลลัพธ์เป็นประธานบวก would have ดิฉันจำได้วันที่อธิบาย if clause กระดานตกนะคะกระดานแตกนะคะอธิบายจนกระดานแตกไปฉันจำได้เลยนะคะ น้องๆ คะมี if clause แบบที่ สี่ อีกเป็นแบบผสมนะคะ ซึ่งจะผสมกันยังไงเนี่ยนะคะ น้องๆ คะไปติดตามชมในติวเตอร์ออนไลน์นะคะ จะมี if clause หนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆ แบบเต็มรูปแบบพร้อมแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ในเรื่องของ conditional นะคะ ติดตามหลักสูตรกันด้วยนะ ช่วงนี้ค่ะ ขอไปคุยกับสายต่อไป เพราะว่าเพื่อนๆ โทรมาเรื่อยๆ แล้วนะคะ คุยกับเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบชื่ออะไรคะ
เออชื่อวานีค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณพี่วันนี้คะ วันนี้มีคำถามภาษาอังกฤษอะไรจะถามคะ
เออดิฉันจะถามความว่าคำว่าเกรงใจนะคะ